ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคี ร่วมกับทาง มูลนิธิร่วมกตัญญู สำนักงานใหญ่บางพลี นำโดย ประธานมูลนิธิ ร่วมกตัญญู ดร.รัตนา สมสกุลรุ่งเรือง พร้อมทีมดารา และอาสาสมัครร่วมกตัญญู ในวันที่ 3-4 พฤศจิกายน 2566 วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ตั้งกองกฐิน กลางคืนฉลองกองกฐิน รับชมภาพยนตร์ จากทีมงานซุปเปอร์กู๊ดภาพยนตร์ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 โมง 59 นาที ทอดกฐินสามัคคี และร่วมสนุกสนานกับวงดนตรีกาฟิลมิวสิก ณ วัดซับเปิบใต้ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์